นี่แม่
ยายหน่อยก็สูงไว้คือกัน
ผม
มึงต้มปลา
ประจำกันนี่
ต้มปลาข้อบ้านพี่น้องเอ้ยอันนี้พอออกเพิ่นลงงมมาเองอยู่ในสระเลยนี่อันนี้พัดย่านย่างเปียก
ต้มมันบ้านแม่
นี่ต้มมันบ้านขานี้อร่อยเลย
สุดยอด
บ่ต้องไปล้างข้าวเปียก
ต้มมันบ้านแม่
นี่ต้มมันบ้านขานี้อร่อยเลย
สุดยอด
บ่ต้องไปล้างข้าวล้างเงยจนว่าบ่มีหยัง ตั้งล้างเกลือทั้ง บัดนี้มีสูตรใหม่เขาให้อันลวกนอกน้ำร้อน
ไม่แปลกใจว่าไอ้ร้านนี้ทำไมมันขาย
จะสูงไว้ทั้งนั้นเนาะเป็นสิ
อันนี้ก็ยำค่อยยำเอาเด้นี่แต่ว่ามักแม่ความมัก เพิ่นผู้นี้ถนัดก็มัว
นี่ตะลุนบ่มีแก้วมันเป็นสิละ คนซ่อนหลายประสันไปหาขี้เอเตอร์น้ำกัน สายสัมพันธ์เนาะ ขอบคุณค่ะ สุดยอดเลยไม่ชูไม่พลิกนะคะสไตล์ย่ายหน่อยค่ะมานี่ก็คือกันอันนี้ก็อันนี้ยังก็ไม่ยังก็พี่
อันส้มตอน
ส้มจะสูงไว้ทั้งนั้นเนาะเป็นสิ
อันนี้ก็ยำค่อยยำเอาเด้นี่แต่ว่ามักแม่ความมัก เพิ่นผู้นี้ถนัดก็มัว
นี่ตะลุนบ่มีแก้วมันเป็นสิละ
นี่ก็เขาแก่แต่ใหญ่
พี่น้องคะเบิ่งพี่น้องเบิ่งหมู่พวกเพิ่นมาเจอกันนะคะ
ค่อย
เพื่อนมาเจอกันค่ะเพื่อนพญายสมบูรณ์อาหาร เพื่อนอยากเพราะว่าบ่มีกินข้าว หนูเฮ็ดปลาเด้อพี่ เฮ็ดในมื้อแลงกินในมื้อเช้า
แม่น
หนูล้างจนบ้านอันไม่ดอกไม่เห็นโอ้ขอมาสร้างเตาได้จะมาล้างค่ะเข้าใจคำว่าจกไหมพ่อ
จากมั้ง
บ้านอื่น
อย่าไปจกแต่อย่างอื่น
พ่อเปิดไว้เด้
คนไทยบ่ฮู้จักคำว่าจกว่าซั่นหมู่พญายสมบูรณ์แล้วอยู่กรุงเทพนมมาซั่นว่าอย่างพวกนมจากร้านโอ้ที่ดังที่สุดเลยแห่งนี้แซ่บหลายว่าซั่นว่าบ่บางอาจที่จะบอกร้านใดเนาะก็สิเป็นการเปียก
ต้มมันบ้านแม่
นี่ต้มมันบ้านขานี้อร่อยเลย
สุดยอด
บ่ต้องไปล้างข้าวส้มตอนส้มปลาว่าซั่น
ส้มตา
มาอุบลรัฐก็กินต้มปลา
มาบนรัฐต้องกินส้มปลาสายเดียวบ่
ต้มปลานึ่ง
นึ่งเอาว่าซั่นแซ่บแซ่บยายหน่อยก็สูงไว้คือกัน
ผม
มึงต้มปลา
ประจำกันนี่
ต้มปลาข้อบ้านพี่น้องเอ้ยอันนี้พอออกเพิ่นลงงมมาเองอยู่ในสระเลยนี่อันนี้พัดย่านย่างพวกป่าบานอีเลี้ยวหรอป่าทงหน้าเด้อพี่น้อง
อยู่ในกระติบข้าวนั่นเขาปิดเอาไว้ไม่ให้มันเยอะ
จกแล้วจกแล้วก็
จกแล้วก็ปิด
นี่ก็เขาแก่แต่ใหญ่
พี่น้องคะเบิ่งพี่น้องเบิ่งหมู่พวกเพิ่นมาเจอกันนะคะ
ค่อย
เพื่อนมาเจอกันค่ะเพื่อนพญายสมบูรณ์อาหาร เพื่อน
นี่ก็เขาแก่แต่ใหญ่
พี่น้องคะเบิ่งพี่น้องเบิ่งหมู่พวกเพิ่นมาเจอกันนะคะ
ค่อย
เพื่อนมาเจอกันค่ะเพื่อนพญายสมบูรณ์อาหาร เพื่อนนมมาสั่นว่าอย่างพวกนมจากร้านโอ้ที่ดังที่สุดเลยแห่งนี้แซ่บหลายว่าซั่นว่าบ่บางอาจที่จะบอกร้านใดเนาะก็สิเป็นการ
กินน้อย FC สิได้เห็นยายน้อยอ้วน
เขียนยายน้อยอ้วนบัดนี้ล่ะ เป็นไดโนแต่หลายๆคนอยากหูว่ายายน้อยอ้วนเป็นไดโนโอ้ยยายน้อยอ้วนก็สวย
ขาด
บ่ขาดไอ้ก็เรียกเตะเขาโกง
นุ่มอยู่แต่บ่ขาด
เจ๊เขาโกดังบับเลย
จากนมมาสั่นว่าอย่างพวงนมจากร้านโอ้ที่ดังที่สุดเลยแห่งนี้แซ่บหลายว่าสั่นว่าบ่บังอาจที่จะบอกร้านใดเนาะก็สิเป็นการเข้าใจคำว่าจกไหมพ่อ
จากมั้ง
บ้านอื่น
อย่าไปจกแต่อย่างอื่น
พ่อเปิดไว้เด้
คนไทยบ่ฮู้จักคำว่าจกว่าซั่นหมู่พญาสมบูรณ์และอยู่กรุงเทพฯก็บ่ยำบ่พอ
ให้หยำอื่นนะ
วันนี้กันนะคะ สวัสดีค่ะคุณลูกก็ไล่มาถามข่าวแล้ว
ตรงไป
อีหลีตลอดเนาะสมซาสมดื้อเนาะแต่ว่ากันยำยากอีหลีล่ะบ้างแต่มีป่าบานอีเลี้ยวหรอป่าทงหน้าเด้อพี่น้อง
อยู่ในกระติบข้าวนั่นเขาปิดเอาไว้ไม่ให้มันเยอะ
จกแล้วจกแล้วก็
จกแล้วก็ปิดคนซ่อนหลายประสันไปหาขี้เอเตอร์น้ำกัน สายสัมพันธ์เนาะขอบคุณค่ะ เป็นคำตอบที่จริงใจ เอาบานี้กสิมากินขอแน่ข่าวจากปันน้อย
น้อย
ปั้นบอก
โอ้
อยากเพราะว่าบ่มีกินข้าวหนูเฮ็ดปลาเด้อพี่เฮ็ดในมื้อแรงกินในมื้อเช้า
เนี่ย
หนูล้างจนบ้านอันไม่ดอกไม่เห็นโอ้ขอมาสร้างเตาได้จะมาล้างข้าวเด้อแต่ว่าแล้วไม่มีเมียอยู่นี่
มันพรขัดยกเขาไปเรื่องในหนาอกเขายังหูเจ้าอยู่เลย
โอ้อันนั้นเคยไปให้เงินรีบเสพเงินแรงลอย
เป็นคำตอบที่จริงใจ เอาบานี้กสิมากินขอแน่ข่าวจากปันน้อย
น้อย
ปั้นบอก
โอ้
ดีแต่ว่าคนมากิน
อร่อยเนาะอร่อยจริงๆพวกนมก็แซ่บค่ะยังได้ว่าตา
นุ่มไอ้หาก้อนนุ่ม
มันนุ่มอยู่แต่ว่ามัน
เดี๋ยวหน่อยกระสูงไว้คือกันมันต้มปลา
จะจำกันนี่
ต้มปลาข้อบ้านพี่น้องเอ้ยอันนี้พอออกเพิ่นลงงมมาเองอยู่ในสระเลยนี่อันนี้พัดย่านย่างพวก
แบ่งร้อยแบ่งข้าวเดียวเพิ่นน่ะเนี่ยดีแท้
โอ้แซ่บแซ่บแซ่บเนาะโอ้ยต้มธรรมชาติธรรมดาต้มใส่มะขามจะสูงไว้ทั้งนั้นเนาะเป็นสิ
อันนี้ก็ยำค่อยยำเอาเด้นี่แต่ว่ามักนะความมักเพิ่นผู้นี้ถนัดก็มัว
นี่ตะลุนบ่มีแก้วมันเป็นสิละเข้าใจคำว่าจกไหมพ่อ
จากมั้ง
บ้านอื่น
อย่าไปจกแต่อย่างอื่น
พ่อเปิดไว้เด้
คนไทยบ่ฮู้จักคำว่าจกว่าซั่นหมู่พญาสมบูรณ์และอยู่กรุงเทพฯอีหลีตลาดเนาะสมซาสมดื้อเนาะแต่ว่ากันยำยากอีหลีล่ะบ้างแต่มี
ขาด
บ่ขาดไอ้ก็เรียกเตะเขาโก
นุ่มอยู่แต่บ่ขาด
เตะเขาโกดังบับเลย
แซ่บอ่อนซ่อนหลาย
ศึกษาไปแล้วก็เอ๊ะทำไมเขาปั้นแค่
อ่อนซ่อน
ขนาดนี้
เอฟซีสิได้เห็นยายหน่อยอ้วน
เห็นยายน้อยอ้วนบัดนี้ล่ะ เป็นไดโนแต่หลายๆคนอยากฮู้ว่ายายน้อยอ้วนเป็นไดโนโอ้ยยายน้อยอ้วนก็สวยซ่อนป่าแหม
อ๋อเราเอามาอย่างนี้เลย
ไปใช้ก็กินปลาแต่ว่าอันนี้ปลาเข้าใจคำว่าจกไหมพ่อ
จากมั้ง
บ้านอื่น
อย่าไปจกแต่อย่างอื่น
พ่อเปิดไว้เดี๋ยว
คนไทยบ่ฮู้จักคำว่าจกว่าซั่นหมู่พญาสมบูรณ์ในยุคกรุงเทพ
ขาด
บ่ขาดไอ้กะลิเลียเป๋เขาโก
นมอยู่แต่บ่ขาด
เก๋เขาโกดังบับเลย
แซ่บ
ดีแต่ละคนมากิน
อร่อยเนาะอร่อยจริงๆพวกนมก็แซ่บค่ะยังได้ว่าตา
นุ่มไอ้หาก้อนนุ่ม
มันนุ่มอยู่แต่ว่ามัน
โฆษณาแซ่บแซ่บพี่น้องไม่กินน้ำกันด้วยจะแม่นแซ่บจะแม่นนัวหลายโฆษณาแซ่บแซ่บพี่น้องไม่กินน้ำกันด้วยจะแม่นแซ่บจะแม่นนัวหลายไปแล้วเนาะคนสวยเนาะ จริงไหมพี่ สูงวัยทั้งนั้นเลยนะคะรุ่นเกษียณทั้งนั้นเลย เออเบาบ่ได้ตัว
บอกว่าน้ำกัน
เออเนี่ยสูงวัยเบิร์ดสุคน สุดยอดเลย ไม่ชูไม่พลิกนะคะ สไตล์ย่ายหน่อยค่ะ มานี่ก็คือกัน อันนี้ก็อันนี้ยังก็ไม่ยังก็พี่
บ่มี
อันส้มตอน
ส้ม อ่อนซ่อนหลาย
ศึกษาไปแล้วก็เอ๊ะทำไมเขาปั้นแค่
อ่อนซ่อน
ขนาดนี้
ไม่ก็เขาแก่แต่ใหญ่
พี่น้องคะเบิงพี่น้องเบิงหมู่พวกเพื่อนมาเจอกันนะคะ
ไฟ
เพื่อนมาเจอกันค่ะ เพื่อนพญายสมบูรณ์อาจหารเพื่อนหลายเมื่อคืนย่าหน่อยกินไปโอ้โหสุดยอดเลยนะคะเพื่อนกินสมไข่ป่ามื้อนี้ไม่กินสมตอนมาสั่นเอาอันเดียวกันสุกเด้อเฮาบ่มีกินดิบจ้า
ต้มปลานึ่ง
แม่สุก
เข้าใจคำว่าจกไหมพ่อ
จากมั้ง
บ้านอื่น
อย่าไปจกแต่อย่างอื่น
พ่อเปิดไว้เดี๋ยว
คนไทยบ่ฮู้จักคำว่าจกว่าซั่นหมู่พญายสมบูรณ์ในยุคกรุงเทพ
ขาด
บ่ขาดไอ้กะลิเลียเป๋เขาโก
นมอยู่แต่บ่ขาด
เก๋เขาโกดังบับเลย
จะ
ยิงกับว่าจอดมีคนจริงใจไม่เป็นยังจอดกันดังไม่ได้
จาก
ลองแห้งๆแน่ดู
ต้องตอบเบา
ยิงกับว่าจอดมีคนจริงใจไม่เป็นยังจอดกันดังไม่ได้
จาก
ลองแห้งๆแน่ดู
ๆต้องตอบเบา
ป่าบานอีเลี้ยวเหรอป่าทงหน้าเด้อพี่น้อง
อยู่ในกระติบข้าวนั่นเขาปิดเอาไว้ไม่ให้มันเย็น
จกแล้วจกแล้วก็
จกแล้วก็ปิดเปียก
ต้มมันบ้านแหม่
นี่มันมากขายนี่อร่อย
สุดยอด
บ่ต้องไปล้างข้าวยากเพราะว่าบ่มีกินข้าว
เออ
หนูเฮ็ดปลาเด้อพี่เฮ็ดในมื้อแลงกินในมื้อเช้า
เนี่ย
หนูล้างจนว่าอันไม่ดอกไม่เห็นโอ้ขอมาสร้างเตาได้จะมาล้างข้าวเบิ่งดูมันไก่โพดบ่เห็น เบิ่งดูเขากระสุกไม่มาเด้อแม่ครัวนะคะ เออเออ
ๆขาด
บ่ขาดไอ้กะลิเลียเป๋เขาโก
นมอยู่แต่บ่ขาด
เก๋เขาโกดังบับเลย
จะ สูงวัยทั้งนั้นเลยนะคะรุ่นเกษียณทั้งนั้นเลย
สว
เว้าบ่ได้ตัว
บ่ว่ากันละ
เนี่ยสูงวัยเบิดสุคน สูงวัยทั้งนั้นเลยนะคะรุ่นเกษียณทั้งนั้นเลย
สว
เว้าบ่ได้ตัว
บ่ว่ากันละ
เนี่ยสูงวัยเบิดสุคนพวงนมมาสั่นว่าอย่างพวงนมจากร้านโอ้ที่ดังที่สุดเลยแห่งนี้แซ่บหลายว่าสั่นว่า
หวาน
บ่บังอาจที่จะบอกร้านใดเนาะปฏิเป็นการ
ดีแต่ละคนมากิน
อร่อยเนาะอร่อยจริงๆพวงนมก็แซ่บค่ะยังได้ว่าตา
นุ่มไอ้หาก้อนนุ่ม
มันนุ่มอยู่แต่ว่ามัน
FC สิได้เห็นยายน้อยอ้วน
เขียนยายน้อยอ้วนบัดนี้ล่ะ เป็นไดโนแต่หลายๆคนอยากหูว่ายายน้อยอ้วนเป็นไดโนโอ้ยยายน้อยอ้วนก็สวย
FC สิได้เห็นยายน้อยอ้วน
เขียนยายน้อยอ้วนบัดนี้ล่ะ เป็นไดโนแต่หลายๆคนอยากหูว่ายายน้อยอ้วนเป็นไดโนโอ้ยยายน้อยอ้วนก็สวย
กินกับว่าจอบมีคนภูมิใจนะเป็นยังจอบกัน